อู้
เห็ดผึ้งเขา
งามเลย
งามคัก
อู้ย
สาวเดือนเก็บไปสี่ดอกเนาะ ถ้าเราเห็นสองดอกหนึ่งเพิ่นเฒ่าเนาะ
แกงหวานแฮงเด้อครับนี่
เลยเนาะ
นะ
ป๊าด งามคัก นี่คือเป็นสันๆ เนี่ยนี่
คักๆ นี่
งามแท้งามว่า
โอ้ย ไม่หาเห็นกล่องนั่นนี่จอนครับ
โอ้ ดินเพิ่นซุ่มได้ทีเนาะ
แม่น
เห็ดชนิดนี้มักดินซุ่มๆ เด้อจ้ะ กับเห็ดผึ้งตาแหเนาะ
แม่น
ดินซุ่มนี่สิออกดีแฮงจ้ะ
พุ่นน่ะ
อุ้ย ขาเป็นไงล่ะ
ขาอ้วนเลย โอ้ย เป็นแถวเลยครับ
หนึ่ง สอง สาม
สี่
ไปสี่สี่อีหลี
สี่ โอ้ ข้าง
ห้า หก เจ็ด ตัวนี้เจ็ดข้างห้าง แปด เก้า
โอ้ย หลายเป็นหมู่ไปเลยครับ
เลขงามแฮง
เลขเก้านำโชค
มาแล้ว มาแล้ว
สวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวลานกับสาวน้องคือเก่าครับ
พ้อกันมื้อนี้ก็พ้อกันวันพฤหัสเนาะ
แม่นครับ
พฤหัสที่ 16 พฤษภาคมเนาะ
แม่น
2567 เด้อจ้ะ มื้อนี้บ่าวลานกับพาพี่น้องเขาเลาะป่าคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
พิกัดของเฮามื้อนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านสังหอมเนาะ
แม่น
ตำบลหนองคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ มื้อนี้เฮาก็ยังอยู่กับอ้ายใหญ่เนาะ
แม่นครับ
กับบ่าวฝนสาวเดือนอยู่เด้อจ้ะ อ้ายยังเลาะนำอยู่เนาะ
แม่น
ข่าวเห็ดบดก็ออกขนาดเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดบดเห็ดปวกเนาะ ทางอำเภอวารินพี่น้องเฮาก็บอกอยู่นะจ้ะ แต่ว่าสาวน้องก็ว่าจักสิไปจั่งใด อีกอย่างหนึ่งเห็ดเผิ้งพี่น้องเฮาก็สั่งเข้ามาเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ สาวน้องก็ทยอยหาให้เด้อจ้ะ แต่ว่าอย่าฟ้าวโอนเด้อจ้ะ มันย้านมันบ่ได้เนาะ
แม่นครับ
ก็ไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้ว่าสาวน้องสิหมานบ่เนาะ
ครับ
ไปจ้า
ไปกันครับ
แดงของจริง แดงที่ไง
โอ้ งามแฮงเลย
เอ้ย ดูนะ
โอ้ งามครับ
ขาเพิ่น
มันสิออกมันเป็นหลุมบ่
หาเบิ่ง หาเบิ่ง หาเบิ่ง
อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้เลยครับ
มันเก่งได้อยู่เนาะ
แม่นครับ งามเลย เป็นหลายครับ เห็ดเผิ้งกระจรครับ
มันยังบ่ได้แล้วเนาะ
ลองเอาไว้นะ
อันนี้ก็เห็นอยู่นะอีกดอกนึง
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น
เอา
เห็ดเพิ่น เห็ดเพิ่น
เหยียบเอาเมิดหรอวะ นี่เป็นขึ้นใบตอง ปล่อยให้จะมีที่
เขากันคือสิบ่ได้ขึ้น
บ่ได้ขึ้นล่ะ
ไปจอนสามดอกนะครับ
แกงเสียบนี่เด้อจ้ะ ติดขมนิดนึงเนาะ
แม่นครับ
แซ่บหลาย แกงรวมๆ เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ อุ้ย บดดินดอกนี้ครับ งามแฮง
น่ะ โอ้ จะกระตาใหญ่เนี่ยมึงเนี่ยนะว่าล่ะเนาะ
พ่อ เดี๋ยวก็พ่อ
มันก็จอนงามคักเนาะ อุ้ย น่ะ
โอ้ย โอ้ย เป็นจอน
น่ะ
งามแฮงครับ
โอ้ คักแฮงอีหลีจ้ะ
พี่น้องว่าผู้ใดกินมีติดขมแน่นี่แซ่บเนาะ ยำกึบๆ ดีครับ อุ้ย งามแฮงครับ
แกงนี่แซ่บคักเนาะ พี่ ขมบ่ติดปากติดคอคือเห็ดเผิ้งขมอยู่ค่ะเด้อจ้ะ
นี่ครับ
ขมแซ่บเนาะ ขมไปเลยนี่ เตียงกำลังออก
เห็ดบดดินครับ งามอีหลี
เป็นงามเนี่ย เขียนน้ำ
ขาเนาะ โอ้โห งามอีหลีครับ ขาเพิ่น อีกดอกนี้เหงามา งาม
เกี่ยวแล้วล่ะ
บดดินครับ
ข้างนอกก็มีอยู่เนาะ มันคือดึงยาก
จับบ่ถืกดอกเนาะ
ไม่นอนเป็นจ้ะ
กำลังแซวอยู่
นี่พี่เด้อ นี่
นี่กำลังออก เอาไว้ก่อน ถึงมาตอนนี้
อุ้ย
พี่ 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 ค่อยๆ ค่อยๆ ตรงข้างหลังผมก็มี เห็ดบดดินครับ โอ้ ฝุ่นออกมา ออกไปเลยฝุ่น แม่นไปเบิดเลย
ให้น้องเอื้อยมา เอื้อยกับน้องเขาไปใส่เลย เอื้อยเราอยากเก็บอยู่ได้นี่ หามาหาเลาะเบิ่งหาของใหญ่เนาะ
เดี๋ยวเอิ้น เอิ้นมา เดี๋ยวเอิ้นมา เอาเลยบ่
เอาเลยบ่ สองขามัน
เด้อครับ ลักษณะต้นชีเนาะ พี่น้องเอฟซีเฮาก็ถามเข้ามาว่า ถ่ายต้นชีให้เบิ่งแหน่ นี่ครับ ลักษณะใบเพิ่น ก็เป็นลำต้นน้อย ม้วนต้นน้อยเพิ่นครับ ต้นเพิ่นก็สิออก มีขาวมีอันนี้ครับ ลำต้นเป็นป่าชีครับ ต้นชีมันก็สิแถวไปจังซี่ล่ะครับ ลักษณะป่าชีครับ ลักษณะป่าเห็ดเผิ่งแดง เห็ดเผิ่งขาลาย ออกได้ทุกเห็ดแหละครับ เป็นเห็ดบดดิน เห็ดดิน เห็ดแดงก็ออกคือกันครับ ป่าชีนี่ออกได้หลายเห็ดครับ ถ่ายต้นชีพี่น้องเฮาเบิ่งนำครับ พี่น้องเฮาอยากรู้ว่าต้นชีเป็นแบบใดเพิ่นนะ นี่ครับ ลักษณะใบเพิ่น ใบแก่ใบอ่อนเพิ่นครับ ใบเพิ่นก็สิคล้ายๆใบกอ ต้นกอคือกันนะครับ คล้ายๆกัน
งามอยู่เนาะ
ครับ เห็ดบดดินสองดอกเลย เห็ดบดดินก็เริ่มออกแล้วครับ แต่ว่าก็ต้องใช้สายตาดีๆ นี่เด้อ ดอกเพิ่นคือใบตองแฮงเนาะ
เอ้า ตัวนี้ไผละลักหัวมันไป นี่มันอยู่หม่องใหม่ก็มี โอ้ย งามคักงามแน่หลายเนี่ยล่ะพุ่นน่ะ
เว้าลูกตัว
ต้องสอนเนาะ
เออ
พุ่นน่ะ
งามแฮงครับ
แกงก็ได้ ก้อยก็ได้เนาะ
แม่นครับ
โอ้ ขาเพิ่น ปวกลักกิน โอ้ย มีแต่ปวก
มีแต่ปวกเจาะ นี่หม่องนี้
จักสิได้คู่ดอกบ่เนาะ
แม่นครับ จุ่มเลย
เสียเนาะ
ได้บ่
โอ้โห ได้อยู่
แกงได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่
นั่นดอกนึง ได้ไปตองนี่ เปิดไปตอง เปิดไปตอง เฮ้ย
เบิ่งดอกใหญ่นี่ได้บ่
แกงได้อยู่
ได้อยู่ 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 ดอกมันอยู่ข้างค้อนนะคุณเบา เฮ็ดอีหยังอันนี้ ได้บ่
เอาเลย เอาเลย
โอ้ย เอา
เอาอย่างนี้
เอา เอา
เอาล่ามเดี๋ยวเข้าไปบ่ได้ครับ
หัวหลุดซะเนาะ
คอย อู้ ขายาวแฮง โอ้ พุ่นน่ะ หลายดอก
อุ้ย ขาเพิ่น เบิ่งมาบ่เบิ่ง
โอ้ เห็ดหยังเนาะบัด โอ้ย เอาได้คำเดียวว่าบุ้ย
อีพ่ออีแม่
โอ้ เห็ดเผิ้งแดงชีเด้อครับนี่
น่ะ
โอ้ย
คักแฮงบ่
โอ้เด้อ ดอก โอ้ย สุดยอดแฮงครับ
มันสิงามแฮงเลยเนาะ
เอา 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 เอา
น่ะ อู้ ยังงามๆอยู่เด้อจ้ะ
โอ้ย ใหญ่แต่ว่างามครับ
มันสมบูรณ์เนาะผมเนาะ แม่น เฮ้ย พุ่นน่ะ
หยังแทะมันดอก
หยังก็บ่เป็นหยัง แค่นี้คือเก่า โอ้ย ขาเลย
นี่ครับ เอาเบิด เอาเบิด ค่อยๆ ย่างค่อย เอาไปก่อนก็ได้ เอาไปก่อนก็ได้
ขางามๆเลยเนาะ
งามครับ เราเลยครับ งามอีหลี
น่ะ
พูดอะ
ขามัน
เป็นกระจอนครับ
อุ้ย ขา
โอ้ แต่ดอกงาม
ๆ สุดยอดเลยเนาะ
เพิ่งกระจอนครับ
โอ้ ดินเพิ่นซุ่มได้ทีเนาะ
แม่น
เห็ดชนิดนี้มักดินซุ่มๆเด้อจ้ะ กับเห็ดเผิ้งตาแหเนาะ
แม่น
ดินซุ่มนี่สิออกดีแฮงจ้ะ
พุ่นน่ะ
อุ้ย ขาเพิ่นนี่แหละ
ขาอ้วนเลย
ผมนี่เนาะ เฮ็ดหยังกับขาใหญ่เนาะ
แม่นครับ ออกไปนำกันเลยครับ
เผิ้งแดงครับ เอ้ย เผิ้งแดงชีเนาะ
แม่น
น่ะ อุ้ย
งามอีหลี
งามอีหลี อู้ ดินครับ ขอบคุณครับ อุ้ย อันนี้มาหลากหลายเห็ดเด้อจ้ะ
แม่นครับ หลายชนิดแล้วครับ
แกงรวมกันนี่ โอ้ย บ่ต้องห่วงเลยเรื่องรสชาติเนาะ
แม่นครับ
แซ่บหลายจ้ะ ภูมิใจเสนอว่ะอ้าย
มาสร้างว่ะ
ปากหนังกับอ้าย โคอีสานบ้าน
ขอเห็ดเผิ้งขาลายนำเพิ่นนะครับ
สองดอก
สองดอก
อุ้ย เห็ดเผิ้งเขา
งามแท้
งามคัก
อุ้ย
สาวเดือนเก็บไปสี่ดอกเนาะ โอ้ย แล้วเห็นสองดอกหนึ่งเพิ่นเฒ่าเนาะ
แกงหวานแฮงเด้อครับ
อุ้ย แต่อ่อนสอนแฮง นี่มันตามมา
โอ้เห็ดบดดิน งามแฮง
ขา สุดยอดเลย ออกมาแล้ว ตาสิควม ดอกน้อยเพิ่นได้ว่าจะเหยียบด้วย
กำลังสิเกิด
ตายเลยจะสั่งให้ได้เด้อ
กำลังออกเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดบดดินดอกงามแฮงครับ
พี่
ย้ายไปครับ
ค่อยๆ ค่อยๆ เดี๋ยว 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 กำลังเกิดเลยเนาะ
น่ะ
ป๊าด งามคัก นี่คือเป็นสันๆ เนี่ยนี่
คักๆ นี่
งามแท้งามว่า
อวยไม้หาเห็นกล่องนั่นนี่
บ่ กล่องเขาบ่อวยหาคน แต่กล่องเขาก็หามุมตัวว่าล้าน แต่นักแสดงจะบ่หามุม <laughs> แต่กล่องเจ้าเขาก็เล่นมุมงามๆ ตัว
ตากล่องตีเด้อ
หือ เห็นเป็นหมู่เลยนะบ้านเนาะ
บดดินออกใหม่ครับ
เอ้ย
งามเลย
ส่วนที่เพิ่นเสียมาบ้านเนาะ
นี่ครับ พี่ งาม
งามเลยบ่
เอา
เดี๋ยว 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 ค่อยๆ เอา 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 ขึ้นมือเนี่ยเนาะ
ใส่ไว้ต่อ ดอกหน่อยก็มี ขายาวเนาะ
นี่จ้ะ เห็นบ่
ดอกนี้กัดหมด โอ้ย
อีกดอกหนึ่ง
โอ้ย เห็นดอกสอง ดอกใหญ่นี่สิ เดี๋ยวดอกเงาใหม่ก่อน
นี่นะ ดอกนั้นน้องเห็นนี่
ดอกใหญ่นะ
นะ
แม่นนี่บ่
แม่นยังอ่ะ นี่กระตาว่างเลย
สามดอกงามๆ ครับ ดอกสมบูรณ์ครับ โอ้ เป็นเคิงเลย
นี่คือของที่
อุ้ย
เป็นเงาเลย เป็นน้องกันเบิด เอาเบิดเลยเนาะ
เอาเบิดตัว
พี่
กำลังเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ออกคักแล้ว เห็ดบดดินโซนนี่คันออกนี่ออกคักยังไงเนาะมาเนาะ
แม่น ดอกหนาดอกใหญ่ครับ อุ้ย ขนมทำลายร่างกายแล้ว ทางค้อนสอง
นั่นมันคือว่าบาดเจ็บอีกหน่อย สองคนได้บ่าว โอ้ย โอ้ งาม
ดอกงาม
อันนี้ปวกจอเพิ่น ปวกดอกข้างในกันนี่ อันนี้ก็
มื้ออื่นคาดว่าสิโผล่หลายเนาะ
นี่นะ เดี๋ยวเด้อ
โอ้ย กำลังเริ่มแล้วครับบัดนี้ อะไรคือกัน
โอ้ย อันนี้ก็ขาดอยู่เลย โอ้ย ขามันสอนเลย กำลังงามเนาะ
แม่น
นั่นน่ะ เอา ดึงให้แน่ แล้วลงไปถึง
จุ่มเลย คุณ
คุณน่ะ
โอ้ย สีแป๊ดเลย สีงามแฮะ แต่ว่าดอกใหญ่แล้วเนาะ
บานเลยจ้ะ
ออกหลายมื้อแล้วครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นเห็ดแนวใหม่เนาะว่าเนาะ
ก็โซนใหม่แล้ว ออกที่ถึงได้สิ
แม่น
เพราะมันบ่ได้ออกบ่ทุกโซนเนาะ
แม่นครับ ครับ สวัสดีพาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ
มื้อนี้หมานแฮงเด้อจ้ะ หมานเป็นเห็ดรวมๆเนาะมาลานะ
แม่นครับ
เห็ดบดดินออกใหม่แล้วเด้อจ้ะ ดอกกำลังเบิ่งนี่ของเอื้อยเฮา เอาเห็ดละโงกมาแล้ว มาแล้ว
สองดอก
ส่งสัญญาณที่ดีแล้วครับ
แม่น
โอ้ย คุณนะ นี่ตานี่ของสาวนงกับบ่าวลานเด้อครับ
อันนี้ของเอื้อยกับอ้ายเนาะ
ตัวนี้ของเอื้อย ของไอ้เจิดกับไอ้ขิมเนาะ
อันนี้ของบ่าวฝนสาวเดือนเนาะจ้ะ
แม่นครับ
เพิ่นนี่มาที่เพิ่นขาลาย
นะ งามเลยครับ สามตา
เป็นเห็ดรวมๆเนาะ
ใหญ่ๆเลย ถือว่าหมานเกินคาดแล้วครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ เฮาก็ใช้เวลาบ่โดนนำเนาะ
แม่นครับ
ลาพี่น้องก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ ไปพ้อกันคลิปใหม่จ้า คลิปนี้วางพี่น้องกับเอื้อยกับน้องลาไปก่อนเด้อจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่ครับ อ้ายใหญ่ครับ ครับ
เจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับ
เจอกันมื้อหน้ามื้อใหม่
แม่นครับ ไปกลับบ้านนะครับ
ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง